สวัสดีครับ ขณะนี้คุณผู้ชมอยู่กับบูมแมลงนะครับ และอีกเช่นเคยวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว DVD ที่เป็น box set หนังจีนนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เดชนางพญาผมขาวนะครับ หลายคนคงจะคุ้นเคย นิยายเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มาถึงในเวอร์ชั่นนี้นะครับ ก็นี่ฮะมีอยู่ในหน้าตานี่คือ ตัวของ box set นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็สำหรับในเวอร์ชั่นนี้นะครับ ก็สำหรับ เดชนางพญาผมขาวนี่แบบบอกเลยไฟรักก่อเกิดเพลิงแค้นครับ เกินอภัยถึงคราวที่ยุทธจักรจะต้องปั่นป่วนนะครับ อันนี้ก็คือมีตัวอย่างกันให้ดูกันคร่าวๆว่าให้เราจะได้เห็นภาพรวมของ หนังจีนชุดนี้นะครับ เพราะว่าให้มาทั้งหมด 10 ดิสด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มาออกมาแบบแอคชั่นเลยนะฮะ แต่ว่านอกเหนือจากความเป็นแอคชั่นแฟนตาซีแล้ว แน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักโรแมนติก จากความรักกลายเป็นเรื่องของความแค้นนะครับ อันนี้ก็จะมีให้ดูกัน แล้วก็เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเดชนางพญาผมขาวในเวอร์ชันนี้กันนะครับว่า สำหรับเรื่องราวนั้นเขาจะเริ่มต้นจากในช่วงสมัยราชวงศ์หมิงครับ บ้านเมืองนั้นแร้นแค้นมากๆเสบียงที่ถูกส่งไปยังเขาเง็กเล้งถูกปล้น จัวอี้หังศิษย์เอกสำนักบูตึงกับเหออี้หัวก็ไม่ดูดายนะครับต้องเข้าช่วยเหลือ แต่ก็เป็นจังหวะที่จินตัวอี้และเหลียนนีช้าง หัวหน้าสำนักโจรใหญ่แห่งมณฑลเซียมไซนักปล้นคนรวยเพื่อมาช่วยเหลือผู้ยากไร้กำลังมีเรื่องบาดหมางกัน จึงทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างจัวอี้หังกับเหลียนหนีช้าง เวลาทำให้ทั้งสองนั้นเริ่มเกิดความรักต่อกัน แต่หลังจากรู้ว่าอาจารย์ของเหลียนนี่ฉางเป็นฆาตกรฆ่าพ่อแม่บังเกิดเกล้าทำให้ทั้งสองนั้นต้องเลิกรากัน โจอี้หังสงสัยว่าจือหยางถูกฆ่าด้วยน้ำมือของเหลียนนี่ฉาง นางรู้สึกโกรธแค้นมากที่ถูกคนรักนั้นตราหน้าด้วยความโกรธแค้นนี้ส่งผลให้ผมของนางขาวกายร่างคล้ายนางมาร เมื่อโจอี้หังรั้งรู้ตัวว่าเข้าใจนางผิดแล้ว จึงต้องการช่วยให้นางกลับมามีใบหน้าที่งดงามอีกครั้ง โจอี้หังจะทำสำเร็จหรือไม่ และบทสุดท้าย โชคชะตาสามารถทำให้พวกเขากลับมารักกันได้อีกครั้งหรือเปล่า บอกมาสักขนาดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมคงจะต้องไปติดตามกันเองนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไร ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเลือกฉากมาเป็นแบบตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มนะครับ เป็นฉากแอคชั่นแต่ เคลือบไปด้วยความแค้นความรักอย่าง เห็นได้ชัดนะข้าเคยรักเคยแค้น จนผมของข้านั้นในคืนเดียวโอ้โหพูดแล้วเศร้ามากเลยครับคุณผู้ชม ประทับใจในความรักของเขาแต่จะต้องมาต่อสู้กัน อีกคนหนึ่งก็ข้าเลือกที่จะไม่รู้ดีกว่าข้าไม่อยากทำลายเจ้าประมาณนี้ความรักของเราเลยเป็นไปไม่ได้ ถ้าอยากรู้ว่าบทสรุปของความรักในครั้งนี้นั้นจะจบลงเช่นไรย้ำนะครับมาแล้วเดชนางพญาผมขาวนะครับ วันนี้ที่ Boomerangshops ทุกสาขาครับ